รีวิวกันกับ P-Bandai RG หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ Zaku II ของ Black Tri-Star หรือว่า สาม ดาวดำนะครับ สาม ดาวดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่จดจำในซีรีส์กันดั้มตัวเนี้ย base มันมาจาก RG เบอร์ ยี่สิบหก นะครับ เป็นตัว Zaku II ของ Johnny Raiden นะครับ แพ็คหลังไม่ได้ใหญ่มากนะ ตัวขวานนะครับ Hyper Bazooka มี Machine Gun Bazooka ปกติ figure model นะครับนักบินมาให้นะครับ มือมีมาให้ทั้งหมด แปด ข้าง สี่ คู่ด้วยกันนะครับ และก็จะมีชิ้นส่วนอื่นๆ ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็เอามารวมๆกันก็ได้ประมาณ หนึ่งแผงนะครับ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็น mobile suit ครับที่อยู่ในขนาดกลางๆนะครับ Zaku II เป็นตัวที่ต่อสนุกอ่ะ มันเป็นการเอาชิ้นส่วนเล็กๆ มาต่อกัน แล้วก็mechanic มันมันค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้จะมีในส่วนของท่อพลังงานครับที่หลายๆ คนอาจจะไม่ชอบนะครับ ชิ้นส่วนที่หลุดง่ายจริงๆเนี่ยมีไม่กี่ชิ้นส่วนนะนอกนั้นก็คือแน่นหมดเลย ส่วนที่มันหลุดง่ายจริงๆเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นเกาะอกนะครับ ตรงนี้ สอง ตัว ตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ที่มันอยู่ส่วนอก ถ้าชิ้นส่วนมันเข้าล็อกไปแล้วเนี่ยมันมันไม่หลุดนะครับ ตัวเนี้ยมันยืนไม่ได้ด้วยตัวเอง ความจริงเท้ามันใหญ่ขนาดนี้มันควรจะแบบตั้งได้แบบเท้าด้านหลังครับ มันสั้นมากๆ จุดศูนย์ถ่วงอ่ะมันอยู่มันมันเยื้องมาด้านหลังอ่ะแล้วมันทำให้แบบว่าเอนหลังล้มไปได้ง่ายมากนะครับ ดังนั้นมันควรจะอยู่กับ Action Base เลย โอเค รีวิวนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ